แอมโกรอะมิโนนะครับ ติดลูกแล้วนะครับ ลูกดกแบบนี้นะครับ ลูกสวยแบบนี้นะครับ ดูเอาดูเอาครับพี่น้อง แอมโกร 18 ชนิดนะครับ อาหารพืชสูตรเข้มข้นนะครับ ดูต้น ต้นแค่นี้นะครับ รับลูกไว้ได้ โอ้โห เดี๋ยวลองนับดูคร่าวๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอาแค่ย่อๆแค่นี้10 10คูณ4นะ พวงหนึ่งมัน4 5นะ ก็40 50โอ้ต้นนี้รับไหวเหรอครับ ดูต้น เดี๋ยวให้ดูต้น ต้นแค่เนี้ยนะครับ แล้วต้นโทรมนะฟื้นต้นยังไม่ถึง 3 เดือน ก็ติดลูก แอมโกรอะมิโนสูตรเข้มข้นนะครับ ช่วยท่านได้ ทุเรียนโทรมฉีดได้ ทุเรียนติดดอกฉีดได้ ไม่มีดอกฉีดได้เพิ่มดอกนะครับ เพิ่มการติดดอกนะครับ เป็นหางแย้ดอกบานฉีดได้นะครับบำรุงดอกบำรุงขั้วเหนียวเนี่ยดูรอบต้น อย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับเนี่ย อย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะครับ ติดลูกอย่างนี้เลย ถือว่าสุดคุ้มกับอะมิโนแอมโกรนะครับ